สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้เรามา
อืม
ทำถืบคือเก่าครับเดี๋ยว
ต่อออกมาอีกจักหน่อย
โอ้ยพอดีเลย
พอดีค่ะ
ตัวนี้ได้แล้ว
นั่นบ่เสา
นี่แหละเสามาเสาเสาเฮียน
นั่นบ่เสา
เสาถืบ นี่ระดับระดับวัดก่อน
ระดับวัดระดับ
นี่ระดับ
มันทำกัน
มันทำกัน ตัวนี้ได้แล้ว ได้แล้ว ก้นได้แต่ตีตัวนั้นไปก้นตัวหุ่น
ใส่คนบ่ได้ตัวทั้งได้ได้ละติตัวนั้น
บ่ ก็ลงอีกหน่อยนึง
คนละอีกเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเฮียนเฮ็ดเฮียน เฮ็ดบ้าน
หลุมก็ใหญ่แท้
ฮะ
หลุมใหญ่แท้
ลุงใหญ่ตัวถิ่นใหญ่โอ้พอดีเลย
มึงหลุมนั่นคือใส่น้ำ
แข็งเป็นหัวยักษ์เนาะ มันก็ต้องใส่ตัว
หลุมมีแข็ง เอาน้ำแช่ไว้
ไปมาขุดเบิ้งลองเบิ้ง เอาไปขุดนะแม่ไปต้นนั้นไป
อืม
เอา ขุดลองเบิ้ง เอาเอานี่เสียมโอ้ปกยก
กูตัวไหน
พี่พี่มาขุดนะแม่พี่เอาดินขึ้น เอาลองเบิ้งลูกผู้ชาย
โอ้ยดึงขึ้น
หรือสันใหญ่ซ้ำสร้างพี่น้อง
เอาโอ้ยขึ้น โอ้ย
เออขุดขึ้น
เออโศกแล้วก็ดึงขึ้นเอง
ไม่ขายตัวนี้วัดน้ำ
ยาวอันนั้นยาวบุกยกถืออันนี้เด้อ พูดไปสู่ข้างบนเถอะ
เอา นี่เด้อเอากันนี่เด้อ เจ้านี่เด้อว่างลงไงนี่เด้อ
ให้เต็มตัวนี้เลยนะ
เออ อีกหน่อยนึง
เออเออ
เอออีกหน่อยนึง
หมดแดงกัดตีน
เอามาใกล้ๆได้ไหม อย่าไปเบียดแห้งเอออีกหน่อยนึงคืบบ่ถึงคืบหรอก
คนทั้งคนบนสูงเออมาแดงหลายแขน
ครับ เอาน้ำแช่ไว้ก่อนก็ได้
ใส่บูทกันบ่
เอาน้ำแช่กันมันแข็ง
โอ้ยมาแดง
หมด
เอาบูทมาใส่บ่ได้
เอาเอา เอาน้ำแช่เอาน้ำแช่
ใส่บูท เออมาแดง เอาบูทมาใส่มันจะค่อยบ่ครบแต่เอาบูทแล้วล่ะ เอาบูทมาใส่ มาแดงจังสิบ่ครบ อืมอืมอืม ตึงหมด สายไฟเด้อนั่น เออใส่ในหูเลย ต้องใส่บูทแล้วมันตึงเลยได้นี่ มดแดงไง พี่ใส่หลุมพี่อย่าไปใส่หลุมนั่นหลุมนั่นเขาพ่อแล้ว เอาบูทใส่ก่อนเอาว่างไว้นั่นละเออ มดแดงสิครบ มดแดงไฟ
มาแล้วมาแล้ว
ใส่บูทใส่บูท เตรียมหลุม บ่ทันได้ระดับดินแข็งต้องใส่น้ำไว้ก่อนค่ะพี่น้อง พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว ใส่พูดจังสิบ่แตกโอ้บ่อันครบ อันสิอันนี้ง่ายบ่ล่ะ น้ำบ่ยุบเลยสิได้กลนง่ายบ่ เอาสายไปพุ่นเอาสายไปพุ่น
นอนหลังอยู่สิ
รอน้ำยุบจะค่อยสิได้กลน ก็ ต่อออกมาข้างนี้ค่ะต่อมา จากหน่อยหนึ่ง กันฝน กันฝนสาด
ตัวนี้คนใดไป ผมเสียม
แต่ คนใดบ่ คือจังอันนี้ น้ำยังเต็มหูอยู่
ตีไม่ขายไงบ่
ไงอยู่
ใช่ตัวนี้เลยบ่
ได้
ใช่ตัวนั้นเด้อ ตัวนี้มันแน่น ไม่ขายใช่แน่นบ่ตัวนี้
นี่ที่ไปตัวนี้ไหม
แน่น
น้อยเดียว
อีกจักหน่อยหนึ่ง
เอาน้ำเอาเนี่ยมาทาออกเลย
หันเด่น
ฝ้าฝ้าได้แล้วล่ะ
นั่นเอาถ้วยนั่นล่ะถ้วยอยู่นั่นน่ะตักน้ำออกให้พ่อ ไปเอาถ้วยมาตักน้ำออก
ได้แล้ว
หื
ได้แล้วคุณได้แล้ว
ไม่ขาย มันดูตีน
จับออกวะเนาะนั่งลงวะ
นี่ได้แล้ว
หื มันต้องเกลี่ยอีก
อันนั้นใช้ขึ้นมาเลย
เอาถ้วยมาซักออก พูดเหมือนถ้วย
ใช่สิ ทางใช้ขึ้นมาเลย
อืมถังมันอันนี้เลย ตักออกตักออก
ตั้งออกมาเลยตีตั้งเงี้ย
แล้วออกหมดเลย
อืมตักเทออกไปทั้งผุนละเทไปเลย
พูด
เออเททางใดก็เท ตักลงมันถ่วมไปโหลดเออทางขี้ดินก็มันออกไปโหลดเออ
ตักดินน้ำ
ดินมันเป็นหลุมตักแห้งๆโกยน้ำมันแหม เออโกยน้ำออกให้พ่อได้กลนก่อน
นะออก
ดินแกนแห้ง มาพี่น้องมาซอยพ่ออูด กำลังไป ต่อเสา ต่อข้างบ้าน
อืมไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูสองสาวนะคะ สาวอุ้มกับแม่ นี่สองสาว สวัสดีจ้า อี สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเร็ว สาวอุ้มโอ้ย เป็นยังจังถิ่มมั่งสิเอ้า วันนี้นะคะ มีตังกับมีทองยังไม่มา บ่ท่านมากค่ะ อยู่น้ำหมอก่อน ตังบ่อยู่เด้อมื้อนี้ สาวอุ้ม คิดฮอดตังบ่ ฮะ คิดฮอดตังบ่ คุณคุณชายทองนะคะ เป็นฝีค่ะ ไปพาอยู่ อยู่คลินิกเนาะค่ะ เอาไว้อยู่คลินิก ตังก็ไปตัดขน พออูดเพิ่นว่าหนาฮ้อนแล้ว ตัดให้ตัง ตังเป็นขี้ฮ้อนเนาะค่ะ เป็นคนขี้ฮ้อนตัง เลยตัดขนให้คุณนายก่อน แต่งสวยให้คุณนาย พอบ่ทันได้ทำความสะอาดให้ เพราะว่า พอกำลังเฮ็ดงานอยู่ จักหน่อยก็จะมาเก็บขยะค่ะ โอ้ย จะว่ากินแบบใด ฮะ ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัว น้องอุ้มบุญเข้ามาแล้วก็ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ